สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นพาพี่น้องมาชมวิวพี่น้องเลย เบิ่งเขาเขียวเต็มทุ่งนา เฮาสิมาเล่นน้ำมื้อนี้พี่น้อง มาสอนกุ้ง มากับบ่าวโค้งโอ้บ่าวโค้ง
ไปเนาะ
มาหุงคือดกแท้น่ะ
ตัวนี้น้อยพี่น้อง
ต้นน้อยๆ
งามมากบ่งามดอก
แต่ว่าหมากดกเนาะ <laughs> หมากอยากบิดบิดเหี่ยวๆ ป้าน้ำคือลายแท้เนี่ย บ่าวโค้งกับสาวนี่เนาะพี่น้อง
ลงมาลงมา
ลงสอน
ลงมาเร็วๆ
สอนแค่นั้นนะพี่
เอมี่อย่าเล่นน้ำเลยเด้อลูก
สอนกับป้าแอนมื้อน่ะได้โอ
เอาที่บ้อก
ย เออ
มาเด้อกิโลมาเด้อ ลงมาเอิ้นออกมาดู
เลิก
ยูโรก็อยากลงน้ำบ่ลูกขึ้นมาแล้ว
เออ
ผู้น้องใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้บ่โค้งลงเลย ผู้น้องกว้างเลยพี่น้องเอ้ย น้องอาสปินพี่น้อง เว้นน้องสปิน น้องสปินกุ้งบ่ลาย ผู้ห้าสิตามจะเผินไปเลยพี่น้อง สองน้องนะพี่น้องเอ้ย น้องนี่ก็บ่อนหยุบหยุบอยู่ มาแล้วมาแล้ว
ใครจะใส่เอาหุ่นบอก ขึ้นเลยว่าพี่
<laughs> เบาคง มันหมื่นวะขึ้นป่ะ
ขึ้นนั่น
ตัวพี่น้อง มันอยู่มันอยู่มันอยู่ เอาขึ้นมาเบิ่งอยู่เทิง ปาดพี่น้องนี่แต่กุ้งตัวใหญ่ๆ เก็บปันเอมมี่เฮา ปาดตัวพี่น้องเอ้ย กระตาเฮาก็เป็นตะแพงตะแพง
เป็นมาตาดี
<laughs> กระตาหน่อย
เอาบ่ป่า
ปลาหยัง
เนี่ยป่าซิว
เอาบ่
หรืออาจจะกุ้งบ่
เลือกเอากระตุก
เอาแต่กุ้งก็ได้ ปลาซิวอัน เอาไปอู้บ่ปลาซิว
โอ้ยขม
หมาห้อยก็อ้วนดีพี่น้องเลย กุ้งตัวใหญ่ๆไหม นะแม่ไข่พ่อ
พี่ไม่ไข่
เอารถไปอูเนาะ
ใส่ขี้เนาะ
ใส่บ่อูนะ
ใส่เลยมันคำบ่ใส่มันขม
มันอยากคมบ่
แต่ซิวยามนี่ ไปอูใส่กับกุ้งเนาะ
แม่น หาแนวกินแรงพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบธรรมชาติ บางอย่างเฮาก็ซื้อ บางอย่างก็หากินธรรมชาติตื่มกันเนาะ ไปอีกแล้ว เมียงเกาะวะนะ ตะเวนกำลังสิตกพี่เนาะ ประมาณ 4-5 โมง อากาศกำลังดี หาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะพี่เนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนา
เจ้าเสียซาพันไปเบิดมื้อ
เบิ่งข้าวเขียวงามพี่น้องเอ้ย
มันจะเติมมันได้แสน
ข้างหลังสปิน ขึ้นมาแล้ว มาหินหลายเนาะ เป็นไดหมานบอ
เอาปลานั่นใหญ่นะลูกปลาเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงเนาะ เด้นะตัวนึงเด้นะแม่ เด้ตัวนึงตัวผู้อยู่ปลาใหญ่
ปลายังปลานิ่นบ่
ยังตัวบ่ใหญ่ค่ะตัวใหญ่
ปลารอบนี้มานเนาะ
มาน
มานอีหลี อุ้ยสวยอยู่ งามงามพี่น้องเอ้ย คุบผึกเลยแล้วนี่เนาะอันหมองมันมีขี้เหนียวนี่
แล้ว มีขี้เหนียวนะ
กุ้งสดๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลาจะมาตัวใหญ่แท้นี่ ตัวใหญ่ดิ
น้ำเก็บอยู่ได้นี่นะ
มันเต้นไก่เนาะสมสื่ออีหลี
<laughs> กุ้งเต้น
สมสื่อกุ้งเต้นอีหลีพี่น้อง สมสื่อกุ้งเต้น ปลาตัว เต้นโขบโขบไหม หุย พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บกุ้งน้องสาวปิ่นเด้อ กุ้งงามขนาดเลย
กุ้งเต้นบ่
กุ้งเต้น
ยังเอิ้นยูโรบลิดน้ำน้ำอยู่
ยูโรก็นางเบิง แต่เก่าคือลงได้ยูโรนะลงเหรียญน้ำ
เงียนเอ็มยานบ่ เออ
โอ้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้ปลาคาบคองเด้อพี่น้อง สื่อมันนะพี่น้อง แต่โตบ่ใหญ่หรอก <laughs> แต่ว่าคาบคอง สื่อเพิ่นเป็นตาสิใหญ่วะ
ปลาขับพองนี่แม่ เก็บไปแล้วบ่ อุ้ยปลาขับพองกระเปงสิ
ปลาเลือกขี้เหนียวแหละจะเป็นว่างามอุ้ยสู้อ่ะอยู่พี่น้องเอ้ย
โยโร
สวดเลยเฮ้ย น่าน <laughs> เอา
มันเป็นยังยูโรฮะ
หมดแดงครบบ่ยูโร
บ่ตื่นกุ้ง
<laughs> กุ้งไปเกาะเพิ่น
นี่
เบิ้ง2 บาทฮะสิเบิ้งก่อน โอ้2 บาทพอก้อยเลยได้พี่น้องเอาไปไม้ใส่ยามันเต้นออก
ลงไปดู
นี่พี่น้อง2 บาท
ไปลงไปหลินในเอมมี่ไว้ไว้
ลงไปดู ที่มัน
เออนั่นได้สอนสิ
2 บาทพอก้อยพี่น้อง ติดไว้ที่เก่า ไปอีกแล้ว มันเลิกกาโง่มา ดูพี่น้อง เจ้าใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบ ยำแมลง มาอีกแล้วมานบ่รอบนี่ มานบ่
คือเป็นอันนี้เนี่ย
บ่มาน
บ่มาน
ล้ำเก่าเด้มันเลยบ่มาน
พอเก็บอันนี้
เออพอเก็บอยู่
แต่บ่หลายคือรอบเมื่อกี้บ่ บ่มีขี้เหนียวพร้อม
ต้นก่อน
สั่นลงมา
ไปยูโร
แน่ว่าบ่ได้พักก็ได้อยู่ได้
ฮะยูโร
ยูโรอย่ากินนะลูก มาแล้วละห้ากินละห้า มานี่ลงน้องเทิงบะ
ลองมึงน้องเทิง
เอาปลานิ่นหน่อยได้นี่เนาะเฮ้ย แกงลงเนี่ย
แม่น มันได้ลูกปีนี้แล้วนี่ฝั่งนี้แล้วนี่
ปลาอันบ่ได้ปล่อยบ่ปีนี้
ปล่อยไล่ทุ่งตืบอยู่ได้
บ่นึกว่าปลาเก่า
น้องเทิงนะห้อย บ่อันนี้ปลาเก่าได้ลูกปลาเก่าได้นี่ น้องเทิงนะห้อยปล่อยไล่เติบอยู่
งามเด้ สวยอยู่
บ่ได้ปล่อยบ่ปีนี้
ปล่อย15 16 ทง ปล่อยปลารวมมิตรได้ปีนี้
บ่
ปลานิ่นแหน่ <laughs> ปลา จีนแหน่ปลาขาวมันปลา ตะเพียน ปลานวลปลาหยังก็
ปนวลจันทร์บ่
ปลานวลจันทร์ ปล่อยรวมมิตรเลยปีนี้ หักปลามันบ่ค่อยใหญ่เนาะ มัน
น้องอันนั้น น้องใหม่
น้อง ใหม่เนาะ
กันบ่หา6 ปีไปผู้
เบิดป่านนี้พี่น้องรอรอบใหม่ ป่านนี้สิมาลองมึงน้อง ใหม่พี่น้องน้องตัวนี้ ป้าคือบ่อนหยุบๆอยู่
จะคือทางใดพี่อาจจะคือทางใด
หนาวจังเลย มาเร็วจังเลย
หนาวบ่
ไปทางเก่าวะแม่
วิธีสอนกุ้งพี่น้อง ป้าบ่อนหยุบๆสิเขาอันแยงอยู่บ่เนาะ สิกลับมาพี่บ่หรือว่าจังใด
กลับบ่พี่ กลับบ่
กลับขึ้นโน่นพุ่นเนาะ
ปลายเหนียว
มาแล้วมาแล้วพักขะแยงบ่นะป้าโถ จะมางามแท้น่ะ
ระวังเด้อเหนียวบักยูโรมันเหนียว
แต่ปลาซิว
ปลาซิวบ่
ซีน้องตัวนี้
มีแต่ปลาซิวมีกุ้ง
ได้กุ้งหน่อยเดียวพี่น้องเขาแกะแต่โตกุ้งปลาซิวเขาบ่เอา หักตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่น้องตัว
เบิดแหละแต่ปลาซิวไปลงน้องเก่าคือเก่า มาแล้วรอบนี้สีมานบ่น้อรอบนี้ แหย่งคือสีหนักๆ
มันพระเจ้า
จาก นักอะไรล่ะ เดี๋ยวว่าได้ไม้มานขี่กล้วยนะ
<laughs> จ้าเอ นักสลามข้ามคิม
โอ้ถือเด้อ
ถือได้เห็นว่าสลามกะ
เอาพี่ เอาไปพี่
เออเธอ
ยาวไป
ขี่กล้วยขี่กล้วย
<laughs> ถือของดี
เอาลูก สลามบ้านนะ
ถือของดีแหละถือปลาเลี้ยงปลาตัวพี่น้องกุ้งก็ได้สลามก็ได้ อีปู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  เอาบ่อำนะอีปู อีปูอีปู เลือกแล้วก็งามเตือพี่น้อง เลือกขี้เหนียวเรียบร้อยแล้ว
เราบ่ถือก็ถืออยู่ด้วยเนาะ
ถือเพราะมันมีขี้เหนียวเด้เฮา
มีหน่อยแท้
กุ้งมันปนกับขี้เหนียว
หน่อยสมีก่อยหน่อยสมี
ตอน ปลาอุ้ยอุ้ยดีด
คือหน่อยคักหน่อยแน่แท้ใส่นะ
กระสร้างมัน
ใส่เลย
ก็ จำ
ข้างในหมดแดงถือกิ่งกุ้งเลย
แบบมันแบบ
มาแล้วเนาะ
มา
มาอีกแล้วเป็นได้รอบนี้มันอยู่บ่
มันโลอูลูอยู่ น้ำอยู่
จ้าเอ ซ้ำท้ายบาทสุดท้ายอันนี้อ้าหอยนะพี่ดิอ้วนเลยดิ
เอาไปใส่ ลาบเท่า
โอ้โห
ป้าพี่น้อง รอบสุดท้ายก็มานอยู่ใด
นี่เต้นออกจากกระตาน้ำเลย
พี่น้องพอกินและบาดนี้พี่น้อง กุ้งเฮา ได้เครื่องกระตาเนาะ ไปละพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี